พาคุณผู้ชมไปสร้างงานสร้างอาชีพกันบ้างดีกว่า ตอนนี้มีอาชีพหนึ่งเขาบอกว่าน่าสนใจมาก แล้วก็มีการรองรับของตลาดที่เพียงพอ แถมไม่พอยังทำให้ประชาชนอย่างเราๆได้อิ่มท้องกันด้วยนะคะติดตามจากรายงานชิ้นนี้เลยค่ะ
อืมครับ
ที่กำลังถูกรับประทานอย่างอร่อย รวมทั้งปลาตัวอ้วนๆตัวโตที่กำลังถูกย่างอยู่บนเตาคือปลานิลแต่ที่จริงแล้วปลาทั้งหมดคือปลาหมอไทยแปลงเพศซึ่งมีการวิจัยและคัดสายพันธุ์มาอย่างดีทำให้มีขนาดลำตัวที่ใหญ่กว่าปลาหมอไทยตามธรรมชาติหลายเท่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์โคสิทธิ์ศรีภูธรหัวหน้าสาขาวิชาประมงคณะทรัพยากรธรรมชาติ
ขนาดอยู่ที่ประมาณห้าถึงแปด ตัวต่อกิโลกรัม นะครับจากการพัฒนาสายพันธุ์ ทำให้
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสกลนครเปิดเผยว่า ขณะนี้ทางมหาวิทยาลัยกำลังสนับสนุนให้เกษตรกรเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศในเชิงพาณิชย์เนื่องจากตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศมีความนิยมบริโภคสูงแต่ปัจจุบันพบว่าผลผลิตไม่เพียงพอกับความต้องการทั้งนี้ปลาหมอไทยมีความทนทานต่อทุกสภาพแวดล้อมสามารถเลี้ยงได้ในทุกแหล่งน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดหรือน้ำกร่อยที่มีความเค็มไม่เกินสิบส่วนของพันส่วนใช้ระยะเวลาในการเลี้ยง สามถึงสี่ เดือนก็สามารถจับขายได้ในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทแล้วแต่ขนาดของปลา
นะครับเดิมทีเนี่ยปลาหมออยู่ในท้องทุ่งนาจะเป็นตัวผู้ซะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีขนาดเล็กนะครับไม่มีความมีมีมูลค่าทางเศรษฐกิจสูงมากนักและจากงานวิจัยที่เราศึกษาค้นคว้า ระบบการเพาะพันธุ์ได้ลูกพันธุ์ออกมาแล้วเราก็นำนวัตกรรมการเลี้ยงไปให้เกษตรกรตอนนี้พบว่าพบว่าเกษตรกรสามารถเลี้ยงได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทยและทุกพื้นที่โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเรา
ปลาหมอไทยสามารถเลี้ยงได้กับบ่อดินทุกขนาดซึ่งการเลี้ยงปลาหมอในบ่อดินขนาด หนึ่งถึงสอง ไร่ให้อาหารวันละ สองถึงสาม มื้อเมื่อจับขายจะมีรายได้เฉลี่ยอยู่ที่ไร่ละ หนึ่งแสน บาทต่อการเลี้ยงหนึ่งรุ่น แต่การที่จะเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศให้ประสบความสำเร็จต้องมีการเตรียมบ่อก่อนปล่อยลูกปลาขั้นแรกต้องโรยปูนขาวให้ทั่วเพื่อกำจัดศัตรูของลูกปลาใช้มุ้งอวนไนล่อนกั้นรอบบ่อจากนั้นก็ปล่อยน้ำเข้าบ่อทิ้งไว้ประมาณสามวันก็สามารถปล่อยลูกปลาลงได้ที่สำคัญจะต้องใช้พันธุ์ปลาหมอที่มีการคัดเลือกสายพันธุ์มาอย่างดีและต้องให้อาหารที่มีคุณภาพด้วยปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดสกลนครสามารถผลิตปลาหมอส่งขายได้ประมาณปีละหกร้อยตันเฉพาะในพื้นที่ก็มีการบริโภคสูงถึงวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมดังนั้นการเลี้ยงปลาหมอไทยแปลงเพศในเชิงพาณิชย์จะสามารถสร้างงานสร้างรายได้ลดปัญหาการว่างงานโดยมีตลาดรองรับที่ยังเปิดกว้างทั้งตลาดภายในประเทศและต่างประเทศสันติพลพลบุตรถ่ายภาพชาญสิทธิ์ฝางชัยภูมิทีมข่าวภูมิภาคททบห้าจังหวัดขอนแก่นรายงาน